อ่ะตอนนี้เราก็จะอยู่ที่ ที่ไหนเอ่ยพี่บี เราอยู่ที่ไหนครับ
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองจังหวัด
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีนะครับ ก็จะอยู่ข้างๆกับ
มาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้มา
ทุ่งศรีเมืองนะครับ
ไหว้ข้างนอกหรือไหว้ข้างใน
อ่ะ
อยากไหว้ข้างใน
มาไปไหว้
อ่ะเข้าไปดูสิ
ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าก่อนนะคะ
อ่าเขาให้ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
อำบูเฉยหลักเมือง น้ำโมสัง
อ่ะไปไปไหว้ก่อนแล้วค่อยมา พี่บีเดินดี
เอาไป โอ้เรามีนกอยู่ด้วยนะครับข้างในอ่ะเข้าไป
ๆอ่ะไปเข้าไป นั่นไงไหว้ตรงนั้นเลย
ศาลหลักเมืองนี้ก็ นะครับ
อากาศ
เพิ่งจะปรับปรุงตอนประมาณ ปีสองห้าหกห้านะครับ